ตื่นเถิดพี่น้องพ้องทาสผู้ทุกข์ระทมลุกขึ้นเถิดมวลชนผู้ยากไร้ทั่วลาเลือดรินที่ร้นทุกคนเรื่อยมา สองมือขวาไขว่หายุติธรรม
โลกเก่าฟาดมันให้แหลกยับไป พ้องทาสทั้งหลายลุกขึ้นสามัคคี อย่าคิด ว่าเรานั้นอยากไร้ซึ่งทุกสิ่งด้วยความเป็นจริงโลกนี้เป็นของเรา
นี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายสามัคคีให้ถึงวันพรุ่ง แห่งเตอนาซิอองนั้นจะต้องปรากฏเป็นจริง นี่เป็น
เรามาที่นี่เพื่อจะประกาศว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีไว้ขาย En América Latina como en el mundo tenemos que estar juntos y juntas trabajando por defender el clima.
In Latin America, as in the rest of the world, we have to be together to defend our climate.
จากทวีปลาตินอเมริกาเช่นเดียวกับทั่วทุกภูมิภาคของโลกเราต้องร่วมมือกันเพื่อปกป้องภูมิอากาศของเรา El clima, la vida, el agua no es tendencia. Tenemos que luchar para que en la negociación del clima estas cosas que son de todos y todas no nos sean arrebatadas.
Climate, earth, water, Is not for sale. We are here to defend that all what belongs to us is not taken from us.
น้ำภูมิอากาศผืนดินแห่งนี้ไม่ได้มีไว้ขายเราจึงมาที่นี่เพื่อบอกว่าสิ่งที่เป็นของมวลมนุษยชาติจะต้องปกปักรักษาไว้โดยประชาชนเอง Tenemos que presionar a nuestros países para que tomen las decisiones más adecuadas para el bien de la vida, todos juntos y juntas.
We need to put pressure on our countries that they take the correct decisions to preserve life, all of us together.
เรามาที่นี่เพื่อจะยืนยันว่ารัฐบาลทั่วโลกจะต้องร่วมกันปกป้องทุกชีวิตบนโลกใบนี้อย่างเท่าเทียมและมีความเป็นธรรม Recordemos, la tierra, el agua y la vida no nos pertenecen. Lo tenemos prestado de nuestros hijos e hijas.
Please remember, earth, water, land do not belong to us. We have borrowed it from our sons and daughters.
ต้องไม่ลืมนะครับผืนดินน้ำและโลกใบนี้ทั้งใบไม่ได้เป็นของเราเรารับช่วงต่อมาจากบรรพบุรุษและมีหน้าที่ดูแลต่อให้ลูกหลานเท่านั้น Desde América Latina y El Salvador reciban un fuerte abrazo de solidaridad. Vamos a seguir trabajando juntos y juntos para salvar la vida.
From Central America, Latin America, El Salvador, please get a strong salute, a hug of solidarity, and please keep working together to save life.
จากเอลซัลวาดอร์จากลา
ตินอเมริกาเรียกร้องนะครับ ทั่วโลกประชาชนทั่วโลกต้องสู้ด้วยกันต้องจับมือกันเพื่อรักษาชีวิตและอนาคตของโลกใบนี้ไว้
Gracias.
ขอบคุณมากครับ ครับครับขอบคุณครับเพื่อนจากซัลวาดอร์นะครับ
Regions from Africa, from Asia, from Europe, North America, and we are here to demand globally for climate justice and it has to be climate justice now.
เรามาจากทั่วภูมิภาคของโลกจากทวีปอเมริกาจากยุโรปจากเอเชียแม้แต่จากแอฟริกาเรามาที่นี่เพื่อยืนยันคำเดียวก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต้องคำนึงถึงความเป็นธรรมและความเป็นธรรมนั้นต้องเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้
So we are demanding for no more climate debt. We need immediate climate reparations for all the damage done. It's not only about adaptation now, it's for the loss and damage that we are demanding, that we have been experiencing in our everyday lives.
เราเรียกร้องให้ประเทศพัฒนาแล้วประเทศอุตสาหกรรมใช้หนี้เรา หนี้นิเวศหนี้ภูมิอากาศซึ่งท่านก่อขึ้นจากการก่อมลพิษจากการก่อภาวะโลกร้อนมาก่อนหน้านี้การใช้หนี้นี้ไม่ใช่ใช้หนี้เพื่อให้เราปรับตัวในอนาคตแต่ใช้หนี้จากความเสียหายที่ได้เกิดขึ้นแล้วโดยน้ำมือท่าน
So we can no longer wait. It's an emergency. Climate justice is an emergency, and that's why we are saying we want it now. And also from speaking on behalf of all my vegan friends, we need climate justice for gender justice.
นะครับเรื่องของความเป็นธรรมเป็นเรื่องฉุกเฉินเรื่องแก้ไขปัญหาโลกร้อนเป็นเรื่องฉุกเฉินและโลกร้อนจะถูกแก้ไขไม่ได้ถ้าไม่มีความเป็นธรรมแม้แต่ในบทบาทของชายหญิงต้องมีความเท่าเทียมในแง่มุมของสายตาของรัฐและประเด็นโลกร้อนครับ
So finally, solidarity to my friends and also to all the global friends who are fighting for climate justice now.
และสุดท้ายนี้ขอแสดงสมานฉันท์และความร่วมมือให้ร่วมมือกันกับเพื่อนๆชาวไทยทุกคนและเพื่อนๆผู้ร่วมชะตากรรมในโลกใบนี้ด้วยกันขอบคุณมากครับ เป็นธรรมโลกร้อนเป็นธรรม เป็นธรรม เป็นธรรมครับผม